สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 2 นะคะ กรกฎาคม 2565 ซึ่งตรงกับวัน เสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะพี่น้องคะนะเป็นไงบ้างคะแสดงความยินดีนะคะกับพี่น้องที่มีโชคมีลาภด้วยเนาะแล้วก็เลขหน้าไพ่นะคะให้โชคกับคนเกิดวันพุธกลางคืนตบมือรัวๆนะคะแล้วก็คนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะรู้สึกว่า2นะคะ2เลขเลขล่างนะคะ2ตัวนะ6116เนี่ยนะคะเข้าเต็มๆอันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะพี่น้องค่ะนะดวงใครดวงมันก็แล้วกันนะ <laughs> นะคะเที่ยวที่แล้วก็ถามพี่น้อง3วันเกิดเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่าจะนะคะให้โชคลาภกับพี่น้องวันพุธกับพี่น้องวันพฤหัสบดีกับไพ่ชุดนี้นะคะแล้วก็นะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะพี่น้องขานะเป็นดวงใครดวงมันจริงๆนะคะแล้วก็เป็นแนวทางนะคะเอาอย่างนั้นกันนะแสดงความยินดีกับพี่น้องที่มีโชคลาภนะถ้าได้ซื้อนะว่าอย่างนั้นนะคะโอเคเอาละค่ะในวันพรุ่งนี้ไม่เสียเวลานะคะยังไงแล้วเราก็ชีวิตของเราก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปและทำภารกิจของเราในแต่ละวันให้ดีแล้วก็อย่าประมาทนะคะพี่น้องค่ะนะอันนี้ก็ย้ำเน้นย้ำเตือนอยู่เสมอเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์กันค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้เป็นแบบไหนบ้างก็รู้สึกว่าจะเซ็งๆเนาะ มีความเซ็งมีความเบื่อนะคะแล้วก็ภาระงานก็ยังหนักอยู่นี่อย่างนี้นะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ป้าหมอคิดว่า ไม่ควรที่จะเบื่อเลยไม่ควรที่จะเบื่อเลยนะคะลุกขึ้นมาขยับขจับขับเคลื่อนตัวเองเข้านะคะเริ่มเดือนใหม่แล้วนะคะนี่นะ พี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงเคลียร์งานมีภาระงานหนักๆอยู่เหมือนกันนะคะ เอาอย่างนั้นกันแล้วก็รอเงินได้เงินค่ะมีเงินเข้ามือนะคะในวันพรุ่งนี้มีเงินเข้ามือแน่นอนสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ใครไม่ถูกหวยถูกรางวัลก็อย่าได้จิตตกนะคะในวันพรุ่งนี้ขายของดีว่าอย่างนั้นนะคะอุดมสมบูรณ์ขึ้นราชินีอาทิตย์นี่ว่าอย่างนี้นะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ให้ลดในเรื่องของความเซ็งความเบื่อลุกขึ้นมาลุกขึ้นมานะคะพี่น้องขานะนี่เป็นแบบนี้เลย และก็ในวันพรุ่งนี้ถามว่าเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นเลขนำโชคที่เขาเรียกว่ามีคนมอบให้นะและอย่าได้ปฏิเสธนะคะถ้าสมมติในวันพรุ่งนี้ นะมีใครคนใดคนหนึ่งบริวารของพี่น้องวันอาทิตย์นะ บอกว่า เลขนำโชคในวันพรุ่งนี้เลขนี้สิ อย่างนี้ก็ต้องรับเอาไว้นะคะพี่น้องขาเนาะอย่าได้ปฏิเสธค่ะนั่นคือเลขนำโชคของพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะในวันพรุ่งนี้ได้จากบริวารนั่นเอง มาดูเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข4103ค่ะ4103ค่ะขอให้พี่น้องวันอาทิตย์เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันจันทร์นะคะเอาละนะก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีเงินค่ามือแต่ก็อาจจะไม่เหลือเก็บนะแล้วก็ยังกังวลอยู่ในวันพรุ่งนี้เรื่องการเงินละนะคะมีภาระมีค่าใช้จ่ายมีหนี้สินที่จะต้องเคลียร์พี่น้องวันจันทร์อย่างที่บอกนะค่อยๆเคลียร์ไปทีละบิลทีละบิลนะคะนี่ยังไงแล้วในวันพรุ่งนี้ไม่ว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่งานเงินเหรอนะคะก็สามารถที่จะจัดการได้เป็นอย่างดีนะคะด้วยดาบสวมมงกุฎนะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะแต่ยังไงแล้วลดในเรื่องความวิตกกังวลลงรักษาสุขภาพด้วยดูแลตัวเองด้วยนะคะดูว่าจะกัดกลุ้มใจตึงเครียดนะพี่น้องวันจันทร์เป็นส่วนใหญ่ในวันพรุ่งนี้นี่ทั้ง3ใบเนี่ยไม่ค่อยที่จะโอเคสักเท่าไหร่นะคะระมัดระวังเนาะและในวันพรุ่งนี้ถามเลขนำโชคมาจากไหนก็คือมาจากภาณะของเรานะคะมาจากภาณะของเรานะจะเป็นตัวเลขให้โชคกับพี่น้องวันจันทร์ละค่ะในวันพรุ่งนี้เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข18นะคะแล้วก็59 18 59ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะถูกหวยถูกรางวัลหรือเปล่าดูว่าจะโชคดีในเรื่องของอาหารการกินนะคะนี่โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะในวันพรุ่งนี้ก็ดีนะคะแต่บางท่านก็ยังคงทำงานอยู่นะคะงานก็ลื่นไหลดีนะคะมีโปรเจกต์ในหัวนะคะโปรเจกต์งานที่จะเริ่มต้นใหม่นะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะ คิดการอะไรวางแผนอะไรไว้ในเดือนนี้ ลงมือทำเลยค่ะพี่น้องวันอังคารนะคะจะประสบความสำเร็จนะตามแผนที่ได้กำหนดด้วยไพ่เทพแห่งเวทมนต์นี่ไงนะคะทำตามแผนการเลยเส้นพิเศษแรงๆนะคะถ้าคิดบวกเรื่องที่จะเกิดขึ้นก็จะเป็นบวกค่ะพี่น้องวันอังคารเนาะในวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าโดดเด่นค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเด็กนะคะมาจากคนรักนะคะของเราเองนั่นเองค่ะในวันพรุ่งนี้มาดูเลขหน้าไพ่ค่ะมีเลข1นะคะ4 5 1 1 4 5 1ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะ นะคะดีขึ้นเดือนใหม่ดีขึ้นนะราชินีถ้วยสามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆให้เข้ารูปเข้ารอยได้แล้วสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะแล้วก็อาจจะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้หลั่นล้าพักผ่อนหน่อยนะคะอ่ะไปค่ะพี่น้องค่ะไปค่ะไปแน่นะคะผันหลังไปแล้วนะคะ แล้วก็ในบางท่านก็อาจจะไปทำงานเลยไกลๆก็จิตตกหน่อยนึงก็อย่าจิตตกนะคะไปทำงานนะมุ่งมั่นตั้งใจไปแล้วนะคะออกเดินทางจริงๆด้วยนะคะไปเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะพี่น้องค่ะนะในวันพรุ่งนี้ใครที่ใช้รถใช้ถนนอย่าเร็วนะคะพี่น้องนะในวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะแล้วก็อารมณ์อย่าร้อนเหมือนกันนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะทักเรื่องของอารมณ์เป็นหลักนะคะในวันพรุ่งนี้เอาละ เลขนำโชคมาจากไหนคือเลขประจำตัวของพี่น้องวันพุธกลางวันเองนะคะในวันพรุ่งนี้ก็จะให้โชคได้นะคะกับพี่น้องเนาะและเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะเลข40นะคะแล้วก็85 40 85ค่ะพี่น้อง วันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางคืนนะก่อนหน้านี้ก็อาจจะสู้รบตบมือกับงานนะคะพนักงานเดินทางด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้ก็ดูว่าจะนะมีในลักษณะอารมณ์ร้อนไปนิดนึงนะคะแล้วก็ยังคงทำงานอยู่นะบางท่านก็จะเริ่มต้นงานใหม่นะพี่น้องขานะใจเย็นๆเรื่องของอารมณ์แล้วก็ มีความเป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวนะคะพี่น้องจ๋าหน้านี่นะในวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าดีนะคะโดดเด่นนะบางท่านก็ยังมีพลังนะมีพลังเริ่มทำอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะเรื่องของการงานโปรเจกต์งานใหม่นี่อย่างนี้นะวันเสาร์นะคะในวันดี ฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพุธกลางคืนก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะในวันพรุ่งนี้เริ่มเดือนใหม่นะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคือเลขพาหนะหรือเลขที่มาจาก ส่วนของที่เราเดินทางไกลนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะจะเป็นตัวเลขนำโชคกับพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้และเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข7นะคะ5 1 6 7 5 1 6ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นไงคะได้หรือเปล่าเลขล่างนะคะ61นะดูก่อนค่ะได้จริงๆด้วยนะคะนี่ได้เงินจริงๆด้วยนะถึงแม้ว่าจะได้เล็กน้อยนะคะแต่ยังไงแล้วดีกว่าไปได้ถูกไหมคะพี่น้องวันพฤหัสบดี <laughs> นะหลายท่านนะถูกหวยเนาะและในวันพรุ่งนี้นอนนิ่งทำไมนะคะระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะ พักผ่อนพักร่างบ้างนะคะพี่น้องจ๋าน่าดูว่าจะไม่ค่อยสบายในวันพรุ่งนี้นะคะใช่ค่ะไม่สบายจริงๆด้วยนะคะปวดหัวปวดไมเกรนปวดท้องโรคเก่ากำเริบระมัดระวังเป็นอย่างดีค่ะนะหลังจากถูกหวย <laughs> นะถูกรางวัลนะคะพี่น้องขานะแล้วก็กลุ้มใจในภาระหนี้สินค่าใช้จ่ายนะคะที่ต้องเคลียร์ยังไงแล้วก็ต้องเคลียร์ละค่ะได้มาก็ต้องใช้ไปได้มาก็ต้องใช้ไป ทีละบินทีละบินทีละบินนะคะพี่น้องอย่าไปจิตตกกับมันนะคะ นะแล้วก็แก้ปัญหา ทีละเรื่องนะถ้าเราจิตตกเราก็แกะไม่ได้แก้ไม่ได้สักเรื่องเดียวนะคะระมัดระวังนะนี้เตือนกันบ่อยๆนะป้าหมอพูดเนี่ยป้าหมอเตือนตัวเองด้วยนะคะไม่ใช่เตือนแต่พี่น้องเนาะป้าหมอก็เตือนตัวเองอยู่ทุกวันนะการได้ทำนายดวงนั้นเนี่ยเพื่อการเตือนตัวเองเตือนสตินั่นเองค่ะนะคะเราอย่าได้ประมาท เลขนำโชคมาจากไหนยังคงเป็นเลขของตัวเองอยู่ยังคงเป็นเลขของตัวเองอยู่นะคะเกี่ยวข้องกับตัวเองเนาะในวันพรุ่งนี้เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข4นะคะ126 4 1 2 6ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะพี่น้องวันศุกร์นะคะเป็นแบบไหนดูกันนะคะได้เงินเหมือนกันนะบางท่านได้เงินนะ ถูกหวยถูกรางวัลนะมีเงินเข้ามือแต่ว่าเหมือนกับทุกขลาภยังไงก็ไม่รู้ได้น้อย <laughs> แล้วก็กลุ้มนะเครียดนะ นะในวันพรุ่งนี้นะได้มาไม่พอค่าใช้จ่ายนะคะประหยัดประหยัดอดออมนะประหยัดอดออมจัดสรรปันส่วนการเงินได้แล้วนะคะดูว่า ได้มาปั๊บก็เหมือนกับว่า balance นะคะก็ยังดีที่ช็อตนะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะนี่อย่างนี้นะคะแล้วก็บางท่านก็รอจังหวะรอโอกาสรอความอุดมสมบูรณ์นะคะรอเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะรอความสมบูรณ์ของชีวิตนะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินเมื่อไหร่จะมีเงินหนักๆเข้ามือพี่น้องวันศุกร์บอกแบบนี้นะคะอ่ะถือว่าโชว์ปกติค่ะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะอย่าเครียดนะคะเรื่องเงินนะประเดี๋ยวเงินจะไม่เข้านะในวันพรุ่งนี้ เอาละเลขนำโชคมาจากไหนนะคะก็คือมาจากเลขนะคะเขาเรียกว่าเด็กนะคะให้โชคลาภกับพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้หรือเลขเกี่ยวข้องกับเด็กบริวารบุตรบริวารของเราค่ะพี่น้องค่ะนะคะ เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมี15แล้วก็49 15 49ค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะ คราวนี้มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันเสาร์ นะคะ มั่งคั่งนะคะมั่งคั่งนะมีเงินมีนายทุนเนาะใช่จริงๆด้วยในวันพรุ่งนี้นะคะเรื่องของกิจการการงานได้คำตอบ นะกิจการการงานได้คำตอบโดยเฉพาะกิจการเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินเป็นนายนุ่งนายหน้านะคะเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็โอเคนะคะในวันพรุ่งนี้มีคนช่วยเหลือนะคะ แต่ภาระยังเยอะการงานยังเคลียร์ไม่เสร็จฉะนั้นแล้วพี่น้องวันเสาร์ก็ลุยๆเข้านะคะยังไงแล้วการเงินการงานเริ่มตั้งดีขึ้นบริวารเริ่มดีขึ้นทุกเรื่องดีขึ้นคือพี่น้องวันเสาร์ค่ะอย่าได้กังวลค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนวันพรุ่งนี้ก็คือมาจากนะคะมาจากเลขส่วนตัวของเรานะเลขประจำตัวของเรานะคะจะให้โชคลาภกับเราค่ะในวันพรุ่งนี้นะลงทุนลงหุ้นอะไรได้ค่ะในวันพรุ่งนี้เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมี5106 5106ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะป้าหมออวยพรนะคะให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็มีโชคมีลาภเข้ามือเต็มๆค่ะในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ